สวัสดีค่ะมาพบช่องน้องอันดามันนะคะ วันนี้นะคะฝนตกหนักเลยค่ะ นู่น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 เดินตามไปแล้วนะคะ ตอนนี้ ฝนตกหนักมากๆนะคะ ตอนนี้ พ่อควานก็จะไปตัดหญ้านะคะ เอาน้องขึ้นมาให้ก่อนเนาะ ว่าฝนตกมากน้องยังไม่ได้พ่อควานยังไม่ได้เอาหญ้ามาเลย สับปะรดยังไม่ได้ไปเอาเลยนะคะ วันนี้ ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ยังไม่หยุดค่ะ พายุขึ้นเนาะ พายุเข้ามานะคะ พ่อควานมาทีไรก็หยอกก็ จับแก้มอีกแล้วนะคะพ่อควาน วันนี้เจอฝนก็ดีใจใหญ่เลยน้องอันดา
มาจบ
ฮะ เออในหัวเอินไปเลย ในหัวมันเอินแต่ว่านะ <laughs> ไปตัวไปไปตัวนะ <laughs> นี่ค่ะ ฝนตกหนักมากๆเลยนะคะ ทั้งลมทั้งฝนเลยค่ะ
ตอนนั้นไปเพราะว่าตอนนั้นที่เขาที่เขาหน้าเลย
ฮะ
เขา
ไปไหน
หน้าห้องน้ำเขาไล่ตาตาก่อนเลย
ดิ โอ้กำลังไปเปิดลงมาเองไปแพ้
เขาหมดแล้วเขาเขายังไม่ทันเขาเลยหลังแล้วเขากำลังเขา
เพราะว่าเพิ่นชีวิตเนาะว่าเขาใจ เพราะว่า เจ้าเขาไปเกี่ยวหญ้าเขาแลนฝนนี่เหรอ วิ่งวิ่งวิ่ง ฮะ ในหัว นี่นะคะแม่ควานก็เดินไปใกล้ไม่ได้นะคะ เพราะฝนตกหนัก <laughs> ฝนสาดหมดเลยนะคะ ตรงนี้แต่ว่าน้องอันดาไม่เปียกนะคะ ตรงนี้แต่ว่าฝนสาดค่ะ ฝนตกหนักมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ตัดกิ่งไม้มาให้กินนะคะ น้องก็จะกินกิ่งไม้ผสมกับหญ้าผสมเถาวัลย์นะคะ เพราะว่า ล้างท้องเนาะ นี่ค่ะ เริ่มเดินไปเล่นแล้วนะคะ ตอนนี้ ฝนตกหนักมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ น้องอันดาจะอยู่ใต้ร่มนะคะ ตรงนี้ ข้างบนจะเป็นสันไทยนะคะ จะไม่ ฝนจะไม่ค่อยเปียก แต่ว่าฝนจะสาดน้องอยู่นะคะ แต่ว่าสาดไม่เยอะ ถ้าน้องโดนฝนอย่างนี้ก็ น้องจะ เขาเรียกอะไรจะเล่น <laughs> ฮาวฮาว ภาษาอีสานเขาเอิ้นฮาวค่ะ เล่นนู่นเล่นนี่นะคะ แต่วันนี้ น้องยังไม่นะคะ ยังทานอยู่นะคะ เพราะว่า วันนี้พ่อควานของแท้เอาขึ้นมานะคะ จะเดินตามตูดนะคะ เพราะว่าพ่อควานนี้เลี้ยงมาตั้งแต่ ออกมาจากแยกออกมาจากแม่นะคะ ควานพายซิโก้เนาะ เขาจะเลี้ยงน้องอันดามาตั้งแต่แยกมาจากพัทยานะคะ แยกจากแม่มาเนาะ แล้วก็มาเลี้ยงนมที่สุรินทร์นะคะ ได้สองเดือนก็เอาขึ้นมาที่ภูเก็ตนะคะ น้องอันดา ครับกันแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ก็หนาวแล้วนะคะ ครับกันแล้ว กินอย่าอันนี้อร่อยอยู่นะคะ ตอนนี้เถาวัลย์เนาะ เถาวัลย์กับต้นไม้นะคะ ต้นยานะคะ เขาเรียกต้น อะไรเนาะ เพราะว่า ให้ล้างท้องล้างอะไรเนาะ ตอนนี้ เดี๋ยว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 มานี่เร็ว กำลังอร่อยนะคะกับเถาวัลย์นะคะ วันนี้ ไม่หันมาหาแม่ควานเลยนะคะกำลังอร่อย นู่นค่ะ ดูเขาทานนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ฝนสาดฝนสาดค่ะ น้องอันดามาสวัสดีก่อนเร็ว มาเร็วๆ มาเร็ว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  ดา ดีครับก่อน หันมาหรือเปล่าวันนี้กินอย่างอร่อยนะคะ วันนี้ เร็วเร็ว ครับ ครับไปดีครับแม่แม่ก่อนเร็วๆ ครับก่อน ครับไปดี ครับไปดี ครับไหม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะครับไปดี ครับก่อน <laughs> วันนี้น้องอันดามีสองเสียงนะคะครับไปดี ครับก่อน ครับไปดี ค่ะวันนี้ยังเคี้ยวอยู่นะคะน้องยังไม่ เร็ว ครับไปดี ครับก่อน ดูสิถ้าเคี้ยวเสร็จถึงจะสวัสดีเสียงดังนะคะครับไปดีก่อนครับแม่แม่ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทางช่องน้องอันดามันค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ